สวัสดีครับ ผมคือ nucastper เรามาอยู่กันใน Backpack Battle เป็น EP ที่ 24 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่นเป็น Pyromancer ส่วน combo ตามสูตรหาในเกม มาถึงก็เราเล่นค้อนได้นี่ เล่นค้อนไปก่อนแล้วกันเนาะ Torch แล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้จะไปเปลี่ยนเป็นอีกอันนึง เราเก็บได้หมดเลยนะเนี่ย เราเล่นทุกอย่างที่เขาให้มาฟรีๆ ไม่ฟรีหรอกลดราคา เราเล่นทุกอย่างเลยครับ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดผมเอาตัวนี้2อัน stamina มันจะไม่พอแบบสุดๆไปเลยนะ แต่ไม่เป็นไรตาแรกมันยังไงก็ตีไม่กี่ทีก็ตายอยู่แล้วเว้ย เราไม่มีปัญหาเรื่องนี้ โอเคชนะอยู่ครับ ค้อน แล้วก็เดี๋ยวเจ้านี่จะกลายเป็น Burning Torch ให้เราเล่นได้ ผมว่า ถ้าเกิดมี Burning Torch แล้วค้อนไม่จำเป็นว่ะ โหแล้วซื้อมาตั้งแพงแล้วมาขายตรงนี้ <laughs> คืออะไรวะ เราอยากได้ดาบไหมอะ ไม่เอา เอ๊ะแต่ถ้าเกิดผมไม่เอาผมจะชนะหรอวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าไม่เอาอาจจะแพ้ได้เว้ย ต้องเอาครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่นกล้วยข้างบนนี้จะได้คอมโบ ตัวนี้ก็มีอยู่แค่นี้ นี่ด้วยนะครับ อ้าวงั้นเราต้องสลับ แบบนี้ โอเค แบบนี้เราไม่น่าจะแพ้เดี๋ยว อันนี้ต้องเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ได้ burning ใช่ burning torch จัดไป แล้วก็ได้คอมโบผลไม้มา เขามีโล่ ผมคงไม่เล่นโล่นะครับ เล่นโล่ตอนนี้มันไม่ทันแล้ว เราต้องเล่นตั้งแต่ตาหนึ่งตาสอง มันไม่ค่อย work อะ เรามี heal แต่เขาไม่มี heal แตกต่างกันตรงนี้พอสมควรนะครับ แล้วเราก็มีอาวุธ2ชิ้นเนาะ ส่วนเขามีสะท้อนใส่เรา คิดว่าเราไม่แพ้นะครับ แต่เราเอา stamina เหมือนกัน โอเคชนะอยู่ 2ตาแรกชนะโดยไม่เสียเลยก็ถือว่าดี เราได้ตัว Burning Torch มาด้วย มันตี3-5นะครับ มันก็จะช่วยแบกประมาณตา 3 4 5 ของผมนี่แหละ stamina cost แค่1 แล้วก็ Accessory 90 cooldown 1.4 Start Battle ปุ๊บให้ heat 2ทันที ดีตรงนี้แหละ ให้ heat 2ทันที แล้วก็ถ้าเกิดเรามี heat 15 จะบวกอีก2 โอ้โห เราจะมีถึงได้ไงตอนนี้ ตอนนี้ไงก็ไม่ถึง เราไม่เล่น Burning Torch แล้วดีกว่าเอ้ยแต่จริงๆ ถ้าเกิดมี Burning Torch มันก็ช่วยกันตีได้นะ น่าสนใจอยู่อ่ะ เอา ถ้าเกิดมันช่วยกันตีก็ถือว่าดีเลยครับ อันนี้ไปไว้ตรงนี้ อันนี้ซื้อมาเพิ่ม โอเค เราจะได้เล่นไฟแถวนี้ให้หมด เจ้านี่ซื้อมาเลยครับ เดี๋ยวขายทิ้งได้เนาะ เอ้กูเบิร์ดเกี่ยวกับสายไฟมันต้องเป็น อ๋อ ตัวพลิกเนาะ เราจะหยิบไหมล่ะ กูเบิร์ดอ่ะ น่าสนใจนะ ติ๊กไว้ก่อน เอาไม่เอาค่อยว่ากัน เฮ้ยผมทรงนี้ไม่น่าแพ้ใครเว้ยเฮ้ย เราเลือดเยอะกว่าเรามี heal เรามีอาวุธ2ชิ้นเหมือนกันนะครับ เรามีป้องกันจากกระเทียมด้วย2ชิ้นไม่น่าแพ้อยู่แล้ว โอเคเราเล่นให้ตัวเองเก่งที่สุดอะ กูเบิร์ด ผมยังคิดอยู่อันเนี้ย2อันไม่เป็นไรมัน1มันจ่าย1เท่ากันเรายังเล่นได้อยู่ แต่อันนี้ไม่เล่นละไอ้นี่เพิ่งมา กูเบิร์ดมันยังเล่นไม่ได้ มันยังไม่มีพิษมาไง งั้นเอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วเราก็จะเล่นเป็นเจ้า Burning Coal ไป ให้รวมกันแล้วก็เป็น Burning Coal หวังว่าคงยังชนะอยู่นะโอ้โหเขามาเกาะ เขาโหดนะอันเนี้ยมันจะบวก40ตอนเขาเลือดครึ่งหนึ่ง ตอน Battle Rage อ่ะเขากำลังจะได้บวกแล้วโอเคเขาบวกแล้วมันมาวัดกันเลยครับ ตอนนี้ถือว่าเขาเลือดเยอะกว่าผมนะแต่ผมมีกล้วยไง โอ้โหไม่ไหวว่ะไม่ทัน เขามีเกาะเราไม่มีเกาะแม่งเสียเยอะเลย เราจะเล่นตัวนี้ดีไหมอะถ้าเล่นตัวนี้เราก็จะได้เป็นแส้ไฟมา แช่ไฟจะ use 1 gain 3แต่มันกิน mana เท่าไหร่วะโอ้โหมันกิน stamina 2มันก็จะกินเยอะแล้วผมจะเล่นตัวนี้ไม่ได้เอานี้ดีกว่า Start Battle gain ด้วยครับ ตัวนี้ไม่เอาดีกว่าไม่เอา เฮ้ยตัวนี้ลดราคาตัวนี้ เฮ้ยกูเบิร์ดลดราคาผมเอากูเบิร์ดลดราคาไปก่อนเลยดีกว่า เออเอากูเบิร์ดลดราคาเถอะ แจ่มกว่าเยอะ กล้วยผมเล่นตรงนี้ไอ้กระเทียมผมเล่นตรงนี้ได้ เอากระเทียมไปชิดกัน อ่ะไม่ได้วะ ออกกระเทียมไปชิดตรงนั้นมันไม่ได้ combo เว้ย ถ้าผมเปลี่ยนไปอย่างเงี้ย อ่ะได้ ถ้าอย่างนี้ได้โอเค ไอ้แบบนี้สวยอยู่นะ มังกรนี่โอเคเลยนะครับ งั้นเอาช่องมาเพิ่ม ไอ้นี่1 บาทเอง แต่เอามาก็ไม่มีที่ใส่แล้วเว้ย เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยเขาไม่มีอะไรเลยตัวเปล่าแต่เขามี Burning Sword โคตรน่ากลัวเลย แบบนี้น่ากลัวนะครับ เขาจะได้คลีด้วยอ่ะตีเป็นคลีรัวๆแต่เขาตายก่อน เรามีฮิวจากกูเบิร์ดด้วยอย่าลืม ผมรอพิกอยู่เนี่ยพิกไม่มามีเจ้านี่มาว่ะ เจ้านี่มัน สตาร์ทอย่างน้อยๆตอนเริ่มเราจะได้40 max health เพิ่มขึ้นมาถือว่า epic เลยนะ แล้วก็ทุกๆ3วิ มันจะใช้นะครับ heat ใช้น้ำแล้วก็ luck คือเรา heat แล้วไม่มีปัญหาในการเพิ่มส่วนน้ำเดี๋ยวไปหาลูกแก้วได้ใช่ไหมแต่เรื่อง luck เนี่ยเราจะทำยังไงครับ เอามาก่อนแล้วกันยังไงมันของมันดีอ่ะ ของมันต้องมีเว้ย <laughs> นี่เนาะ ของมันต้องมี เฮ้ย อ๋อ มันติดแค่อันเดียวนี่หว่า ไม่ได้แล้ว ไม่งั้น ไอ้นี่ต้องมาอยู่ตรงนี้หรอ ไม่เอา เอาอย่างนี้ดีกว่า ไอ้นี่มัน3วิเองนะ ไอ้นี่5วิ มีดเหรอ มีดน่าสน แต่มันจะไปกิน heat เยอะ อย่าพึ่งแล้วกันมีดอะใจเย็นก่อน โอ้เราไม่มีอะไรเล่นแล้วอะช่องเราก็หมด no เล่นไปก่อนครับ ไม่รู้ว่าการเอาหยิบเอาคุกกี้รันตัวนี้มาจะดีแค่ไหนนะ มันก็จะช่วยเพิ่ม maximum ให้เราเว้ย แต่ว่ามัน use ไม่ได้เนี่ย2วิมัน use ไม่ได้นะครับ มันไม่มีอะไรให้ use แต่กูเบิร์ดมันนับอยู่นะว่าเป็น activate อ่ะ ก็ถือว่าโอเคครับทีนี้เราจะเล่นยังไงต่อวะเนี่ย สมมติผมหยิบช่องมาแล้วไงวะ มังกรก็ยังเล่นไม่ได้ นี่เหรอ หมวกไฟแม่งก็ไม่มีไง ยังไม่เอาดีกว่าวะ เฮ้ย เรามีตัวนี้ว่ะ ดีนะเจ้าเนี่ย เอาไว้ก่อนก็ได้มั้ง ไม่เอาอ่ะ หาก่อนดีกว่า หา คือตอนนี้เราต้องทำยังไงก็ได้ให้กิงเกอร์เล่นได้ ก็คือว่าต้องหาน้ำกับ luck มา เดี๋ยวผมดูวิธีหาน้ำกับ luck แป๊บหนึ่ง น้ำนี่เราหาได้จากขวดด้วยครับ แล้วก็หาได้จากขวดใช่ไหม เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นไพโลล่ะ หาได้จากขวด หาได้จากไอ้เจ้านี่เหรอ แต่มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ มันใช้1เฮ้ย อย่างละ1เองนี่หว่า ถ้าเกิดอย่างละ1เจ้านี่ได้อยู่นะ เอาเจ้านี่ต้องหาตะเกียงให้ได้ครับ เพราะมันบวกให้เรื่อง luck ด้วย โอ้ ต้องหาตะเกียงละ สำคัญเลย อ๋อ แล้วก็เจ้านี่ได้ แล้วก็ไอ้ลูกกลมๆนี่ มันมีอะไรที่เพิ่ม luck อีกเปล่าวะ ก็มีแค่ตะเกียงกับเจ้านี่ โอ้ เจ้านี่ต้อง10เลยนะครับ งั้นต้องเอาลูกแก้ว เอาบลูเบอร์รี่ แล้วก็เอาตะเกียงถึงจะดี อ๋อ เจ้านี่ด้วยเหรอ อ๋อ มัน use น้ำว่ะ งั้นเราต้องเล่นน้ำ แต่ผมจะไปเล่นสายไหนดีวะ ตา7ละ ตาหน้าตัดสินใจเรื่องอาชีพแล้วครับ คือ maximum HP เราเยอะมาก 185 เว้ย เพราะเรามีไอ้เจ้าเนี่ยบวก 40 แล้วก็เจ้านี่ใช่ไหม ถือว่าเราได้เปรียบช่วงต้นเกมสุดๆไปเลยครับ เพียงแต่อาวุธผมมันเริ่มไม่พอแล้วอะ ตอนนี้เราเล่นไฟได้เยอะ เราจะเล่นไฟกับอะไรดีครับนี่ ถ้าเกิดเอานี่อีกเดี๋ยวก็เบื่อกันเนี่ยผมว่ามันจะเบื่อเว้ย แต่มันข้อดีของไอ้เจ้า lantern เนี่ยมันคือมันขี้โกงเว้ยคือมันชุบได้ทำ damage ใส่ศัตรูตอนชุบแล้วมันเล่นกับไอ้นกฟีนิกซ์ที่มันจ่ายศูนย์นะจริงๆนกฟีนิกซ์อ่ะควรจะกิน stamina สัก 0.5 เว้ยไม่ใช่กินศูนย์ damage ก็ลดลงนิดนึงจะดีกว่าครับ ไม่งั้นแม่งโกงเกิน เอานี่ไหมไฟเบเดอร์ไหม เอาแล้วกันผมก็ไม่แน่ใจนะผมเล่นทีไรไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเจ้าเนี่ย เรามาลองดูกันครับว่าจะประสบความสำเร็จไหมรอบนี้ เราก็จะเร่งได้แบบนี้ แบบนี้ เร่งได้ก็จริงแต่เราจะเล่นอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย มังกรอ่ะ จริงๆผมควรจะเล่นมังกรได้ละ เล่นเถอะเล่นเถอะเล่นเถอะเราจะได้ไปรวมกับไอ้เจ้าอีกแบบหนึ่งอ่ะจำได้ใช่ป่ะไอ้ตัวที่มันเป็น ทำให้เป็นมังกรใหญ่อ่ะนั่นแหละตัวนั้นแหละ เฮ้ยเจ้านี่2 บาทเองว่ะซื้อไปแล้วกันเพราะเราไปรวมข้างบน ตอนนี้เนี่ยอาวุธเราแม่งง่อยมาก เราจะมีมังกรเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง อาวุธเราง่อยจัดเลยครับ ไม่รู้จะชนะเขาหรือเปล่าอาวุธเราง่อยอ่ะ โอ้โหแล้วเราติดพงติดพิษติดทะโล ไปเรื่อย โอ้แล้วเรามีปัญหาเรื่อง stamina อีกต่างหาก เราก็แต่ว่าพอเข้า fatigue โอ้โหเราสู้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้เราต้องเปลี่ยนอาวุธให้เร็วที่สุดเลย ไม่งั้นจบเห่แน่โอเคเราต้องเปลี่ยนอาวุธละบลูเบอร์รี่อย่างที่บอกนะควรจะเล่น เจ้านี่ก็ควรจะเล่น งั้นอันนี้ไอกระเทียมไม่ต้องเล่นก็ได้บลูเบอร์รี่เพิ่มน้ำเอาบลูเบอร์รี่มาก่อนนะ เราเล่นทรงนี้ได้ เพื่อที่บลูเบอร์รี่ผมจะได้อยู่ในนี้ เจ้านี่ก็อ่ะเพิ่มให้บลูเบอร์รี่นิดนึง ดาวมันจะเพิ่มเรื่องอะไรวะเดี๋ยวผมดูก่อนดาว อ๋อทำให้ food trigger เร็วขึ้น โอเค นี่ไงที่ผมบอกตัวนี้แหละ สำคัญ เอามาเลยไหม เอามาเลยได้นี่ เอามาแทนหินหินไม่ใช้ละ เจ้านี่จริงๆก็เล่นได้นะ จะมาแทน2ตัวนี้ไปเลยแต่มันก็ไม่ได้ตีแรงมาก กลายเป็นไฟอ่ะ มาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวตัดสินใจทีหลังครับ โอ้ยังไงเราก็แพ้อะคืออาวุธเราง่อยไว้แต่อย่างอื่นเราดีนะ พวกเลือดพวกนู่นนี่เราดีหมดอะยกเว้น อาวุธเราอะง่อยเกิน เรามีแอบเพิ่ม empower ได้ เฮ้ย เราเริ่มแอบเพิ่ม empower ได้แล้ววะ เฮ้ย โอเคเลยนะ เพิ่ม empower ได้แบบเนี้ย แสดงว่ากิงเกอร์เริ่มทำงานแล้วทุกคน กิงเกอร์เริ่มทำงานแล้ว เจ้านี่ก็เลยบวกกันไปเยอะ เอ้า กิงเกอร์เริ่มทำงานอย่างนี้ก็ดีดีครับ เฮ้ย บลูเบอร์รี่ช่วยเรามากเลยว่ะ เออว่ะบลูเบอร์รี่ช่วยเราแบบจัดๆเลยครับ จากที่ตอนแรกผมคิดว่าเออไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่หรอก คิดผิดว่ะบลูเบอร์รี่อันเดียวเท่านั้นเลยนะครับ โอ้โห มาว่ะบลูเบอร์รี่ งั้นเราเล่นสองตัวนี้ได้ต่อดิ ฟินิกไม่อยากเล่นนะผมไม่ค่อยชอบฟินิกเท่าไหร่ เดี๋ยวนะไอ้นี่ต้อง เคลือบกับตัวนี้ แล้วตัวนี้เถิบไปตรงนู้น มันจะได้ค่านี้ทุกอัน โอเค แล้วส่วนเจ้านี่เนี่ย อ๋อ นี่ไง ถ้าเกิดเรามี heat อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดเรามี heat เนี่ย ถึง 20 เมื่อไหร่มันจะบวก luck มันจะไป combo ตรงนี้พอดีที่เราขาดตรง luck นะครับ เรื่องน้ำเราหาได้จากบลูเบอร์รี่อยู่แล้ว ถ้าเกิดผมหาลูกกลมๆได้อีกอันหนึ่งคือแบบ perfect perfect match โอเค ตัวนี้ก็ยังดีนะ ตัวนี้ผมว่าโอเค โอเค โอเค ผมจะได้เปลี่ยนเจ้านี้สักที เริ่มเข้าทางอยู่นะครับตอนนี้ ความเร็ว ความเร็วเรา เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมคิดก่อน ใส่ให้มังกรได้ แต่เราจะสลับยังไงให้มันได้ผมก็อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เออ ค่อยๆดู ค่อยๆเล่น แบบนี้ได้ ใช่ไหมทุกคน แล้วกิงเกอร์ผมจะทำงานครับ เดี๋ยวดูน้องกิงเกอร์ผมก่อน เจอรี่กิงเกอร์ เนี่ย ถ้าเกิดบวก empower เมื่อไหร่ก็อีกเรื่องนะครับ20 20ละ จะ 20 ละ 21 แล้วครับ แสดงว่ามันเพิ่มให้เราแล้ว เจ้านี้ก็จะเพิ่ม empower ให้เราเรื่อยๆ ทุก 3 วินะ เจ้านี้ที่กากาก็กลายเป็นตีแรงขึ้น โอเคเลยครับ แบบนี้ แต่ดูเหมือน stamina เราไม่พอ เราต้องหาอะไรเพิ่ม stamina มาเว้ยอ่ะอย่างน้อยๆมังกรผมก็เปลี่ยนร่าง สวย เจ้ามังกรตัวนี้มีความดีมากๆเลยนะครับ ตรงที่ว่าแต่นะผมก็เถิบไม่ได้หรอ ไม่ได้ ตรงที่ว่าถ้าเกิดถึง 15 เมื่อไหร่ ซึ่งเราถึงแน่ๆครับ 15 up เมื่อไหร่ เราจะได้บวก3 damage แล้ว trigger attack เราต้องการความเร็ว อ่ะเราต้องการความเร็วจากมังกร จัดไปครับน้องมังกรผม ไอ้เจ้านี่แหละ ตัวสำคัญอยู่ ต้องหาอะไรมาใส่ตรงนี้ ช่องมาใส่ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ตรงเนี้ย ยังไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่มีก็ยังไม่เล่น โอเควันตอนนี้แข็งแกร่งอยู่นะ ไฟล์ชื่อคลาสอะไรนะ Friendly Fire ถ้าเกิดตัวเนี้ยมาทำงานเมื่อไหร่เราจะเก่ง20ละโอเค เริ่มทำงานแล้วครับ เห็นป่ะ Empower ผมจะขึ้น เรื่อยๆ Empower ผมจะขึ้นเรื่อยๆ ใครจะแรงกว่า เจ้านี้ก็จะตีแรงนะครับ อย่าลืม Trigger Attack มังกร ผมอยากได้มังกร2ตัวแล้วตอนเนี้ย มังกรแม่งเก่ง เฮ้ยผมจะดูตะกี้เอาลืมดูเลย เราควรจะเล่น ไอ้เจ้าโล่ไฟไหมอะ ถ้าเกิดโดนตีเมื่อไหร่โอกาส 35% ที่จะรับ damage มา 14 แล้วก็ remove stamina ศัตรู 0.7 เลยนะ แต่ข้อดีของมันคือ prevent damage เว้ย เราต้องการช่องเพิ่ม ความเร็วความเร็ว ใช่ ความเร็วของมังกร เราเอาแบบความเร็วจัดเลยครับ ตัวนี้ดีนะ ถ้าเกิดถึง 15 เมื่อไหร่ การโจมตี 4 ครั้งถัดไปเป็น critical เราเอาไว้ จำเป็นเลยครับ แล้วก็เจ้านี่เหรอ จริง ๆ แล้วมันก็ต้องควรเล่นนะ เกาะไฟก็คือว่า ใช้อะไรไฟอยู่รอบๆได้นะที่เป็นดาวอะ่ะ แล้วก็ยิ่งมีดาวเท่าไหร่เนี่ย มันจะ heal ตัวเองตามดาวนะ ตาม heat นะครับ1 heat ได้25 buff เนี่ยแหละ แล้วก็ heal ได้ด้วย ต้องเอาอ่ะ มันเป็นตัวช่วยพยุงให้เรารอดนะครับ แต่จะเอาใส่ไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมงัดออก โอเคมังกรเราเร็วมาก มังกรเรา 1.25 เอง เนี่ยเราจะเก่งกว่ามังกร มังกรเราตีเนี่ยมาขึ้นเรื่อยๆเลยครับ20 25 พวกนี้ก็11 13 มันชนะตรงมังกรนี่แหละ ถ้ามีมังกรอีกตัวหนึ่งผมว่าผมสบายว่ะ เฮ้ยเราแข็งอยู่นะ ดูตรง heat เราดิ62 มารอบนี้ดีเว้ย ตัวนี้เนี่ยทุก 5 วินะครับ มันจะเล่นกับกิงเกอร์ได้ด้วยเว้ย ได้ heal แล้วก็ได้ gain เอาดิ เนี่ยเล่นกับกิงเกอร์ไปครับ อ้าวอย่างนี้กูไม่ได้เล่นเกาะดิวะ oh no แต่เราต้องหาเจ้านี่ก่อนอยู่แล้วถึงจะได้เล่นเกาะ อันนี้ดีปะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดศัตรูเลือดเหลือ 30%เมื่อไหร่นะครับ จะทำ damage 50โหน่าจะเป็นเรามากกว่าที่ทำนะ เฮ้ยแต่ข้อดีคือเราจะมีเรื่อง debuff ถ้าเกิดเราโดน debuff 7อัน อย่างเช่นเราไปโดนในพวกพิษ เราโดนพวกอะไรที่แม่งหนักๆอ่ะ มันจะ gain 6โล่ขึ้นมาก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า แต่มัน4 บาทอ่ะ ผมว่าหยิบไปก่อนเถอะวะ เออ หยิบไปก่อน4 บาท เฮ้ยไม่มีตังค์แล้ววะ หมดใช้หมด เรามีโอกาสจะปั๊มถึง80ป่ะวะ หรือเราจะได้แค่นั้นนะมาถึง18เรามาถึง20เราจะใช้ตัวนี้ได้กิงเกอร์โคตรดี กิงเกอร์จังผม มังกรผมแม่ง damage หลักเลยอะ เฮ้ยเราชนะป่ะ โอ้โห เรายังไงสาย Dark Lantern แม่งโหดอยู่แล้วอะเนี่ย คือกูตีตั้งนานนะ มึงชุบทีเดียวแล้วมึงตีกูกลับคือจบเลย โอ้โห ใครจะไปสู้คุณล่ะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้เล่นดีเว้ย หรือเราจะเล่นหรือเราจะลองเล่นดูถ้าเกิดเล่นจะใส่ไว้ตรงไหน ทำเถอะวะ อุตส่าห์มาขนาดนี้ละ เดี๋ยวเราต้องรวมกันให้มันเป็นตัวนั้นไปก่อนเว้ย ไอเนี่ย ลุยเลยครับ เราต้องรวมให้เป็น Sun เขาเรียกว่า Sun Armor เนาะ โอเคเล่นสายพิษใส่เรา 121ละ เราก็จะเพิ่ม heat รัวๆ ผมว่าผมจะเอานี่ออกอันหนึ่งอ่ะ ผมต้องเอาออกอันหนึ่งอันเนี้ย มันจะปั๊มถึง80ได้เหรอวะ เฮ้ยมันมีสิทธิ์ถึงนะถ้าเกิดเกมมันยาวขนาดนั้นนะ คนนี้เกือบโดนนะครับ 60งั้นผมเอาออกอันหนึงดีกว่าผมเริ่มรู้สึกว่ามันก็ ผมกำลังคิดว่าเอ้ยเอามีดมาเหอะว่ะจริงๆจริงๆจริงตอนแรกผมว่าจะไม่เอาแต่ heat เรามันก็เยอะอยู่แล้วโอกาสไปถึง80มันก็ไม่มีอยู่แล้ว โอเคตรงนี้จะทำให้เราสามารถใส่ไฟเข้ามาให้ Sun Armor ได้สวยเลยครับ ครบละเดี๋ยวมีดตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นไฟด้วย ส่วนฝั่งนู้นผมไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วฝั่งนู้นอะเราใส่ฝั่งนู้นได้ด้วยนะแต่มันไม่เอาอะผมไม่เอาเอาแค่นี้แหละ เรื่อง armor ไม่เอา อันนี้ดีป่าวะเอ้ยอันนี้ดีดิวะ use 7 maximum อันนี้ดีเว้ย เดี๋ยวผมเล่นอันนี้ล็อกไว้เลยครับ ไฟนี่ผม อันนี้ผมไม่เอานี้ก็ได้นี่ ผมต้องไม่เอาอันนี้กับอะไรสักอย่าง ไฟแล้วกันอันนึงแล้วไม่เป็นไรมั้ง เสียอันนึงไม่ตายมั้ง เพราะอันเนี้ยอย่าลืมว่าถ้าเกิดเรามีมันจะ use 7 regenerate แล้วโอกาสที่ผมจะได้หัว regenerate เกิน 7 มันมีอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเนี้ย เนี่ยมันจะเพิ่มเรื่องหัวใจให้เราเว้ยแล้วก็อย่าลืมว่าเจ้านี้ด้วยถึง 40 เมื่อไหร่มันจะเกณฑ์10 15 เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสำคัญเหมือนกัน งั้นเราเล่นครับ แต่ตอนนี้การตีของเราจะสู้ฝั่งนู้นไม่รู้ได้มาถึง 20 เลยสวยอยู่นะ มาถึงปุ๊บเราก็ได้ตัว empower มาอย่างเร็วเลย โอ้แต่มีดผมโอเคชนะแล้วครับ ชนะอย่างเร็วอะ มีดเรากลายเป็นนี่ละ สวย โอเคสวยแล้วครับ เจ้านี้ก็เอาแบบเร็วหน่อยก็ได้ ไฟ เราจะเอาไฟมาครอบคลุมให้หมดอาจจะขาดอันนึงเหรอตรงนี้ หรือผมจะใส่ Phoenix เข้าไปวะ ผมใส่ Phoenix เข้าไปได้นะเว้ย แต่เราจะวางยังไงให้มันได้ โอ้ต้องใส่ตรงนี้ว่ะ หัวใจต้องไปเล่นที่อื่น ผมว่า Phoenix มันไม่ได้จำเป็นกับเราเว้ย Phoenix ไม่เอาดีกว่า Phoenix อย่าลืมว่ามันจะแย่งค่ากับไอ้ตัวนี้นะ ตัวนี้อยากใช้ไฟให้เยอะที่สุด ส่วนเจ้า Phoenix จะกินไฟให้เยอะที่สุด โอเค มันมีเรื่องชุบขึ้นมาก็จริงเว้ย แต่มันจะขัดกันเกินไป ผมว่าไม่ work ครับ เพิ่มน้ำจริงๆเราเอาอีกอันหนึ่งก็ได้นะเนี่ย การันตีการเพิ่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าน้ำเราจะขาด ส่วนไอตัว lucky เราไม่ได้ขาดอยู่แล้ว เพราะเรามีเจ้านี่มา 5 แต่น้ำเราอะอยากจะเพิ่มเยอะๆ งั้นผมจะเอาอันนี้มาสำรองอีกหนึ่ง เพราะเราจะเล่นตัวนี้ได้ด้วยเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันใช้น้ำ10เมื่อไหร่ผมจะเล่นกิงเกอร์ไม่ได้ งั้นเราต้องหาช่องใส่ตรงนี้นะครับ ไฟเอามาก่อนแล้วมันบาทเดียวเอง โหไม่มีช่องเลยวะให้เราเล่น มีหนึ่งอัน อ่ะหนึ่งอันก็ได้นี่หว่าโอเค สวยอยู่นะ เราก็เล่นแต่เบอร์รี่ไม่เป็นไรหรอก Sun Armor ผมว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ เจ้านี่ไงเจ้านี่จำเป็น เจ้านี่จำเป็น ใช่ เจ้านี่มันจะเพิ่มสิ่งที่ผมต้องการ ทำยังไงก็ได้ให้เพิ่มสิ่งที่ต้องการมา เพื่อให้กิงเกอร์ มันจัด combo ให้เรา โอเคแบบนี้ผมสบายๆเลยว่ะ เขาจะโดนหนักมากเว้ย เราตีแรงอยู่นะเว้ย เฮ้ย รอเล่นไป เดี๋ยวผมจะให้ดู stat ดีกว่า โอเค เดี๋ยวให้ดู stat นะครับก่อนไป Heat เรามี 40 regen เรามี 13 ซึ่งเจ้าเนี่ยใช้ไปแล้วด้วยเห็นปะเราได้ใช้ความสามารถก็คือว่า use 7 เพื่อเพิ่ม 80 maximum health แล้วเราจะได้ empower มาตั้ง 4 เลยนะเว้ย แล้วก็ไปลด heal ฝั่งนู้น 40 โคตรดี มาดู stat ตรงนี้ครับ 22 ถึง 26 เลยนะ แต่มันจะไปกินตรงนี้ไม่เป็นไรเราให้กินได้เราทำเยอะอยู่แล้ว นี่ 22 ถึง 24 แล้วก็มังกรไป 29 ถึง 34 แล้วแถมเรามี damage เพิ่มเติม ถ้าเกิดเรามี heat 15 มันก็จะ gain 3 damage แล้วก็ trigger attack กิงเกอร์นี่ก็เร็วมากครับ 1.29 จริง ๆ เราจะเพิ่มให้กิงเกอร์เร็วกว่านี้อีกก็ได้นะ ถ้าเกิดเราเจอกระเป๋าเร็ว มันคุ้มอยู่ที่จะเล่นนะครับ แล้วก็ผมขอดู damage นิดนึง ก็ มันไปพึ่งมังกรเยอะอยู่แล้วครับ 217 Burning Torch 124 ดูดีๆนะครับ ฝั่งนู้น Double Axe แรงกว่าเรามาก 324 แต่ว่าผมมีเดิน Burning Torch ช่วย แล้วก็ อย่าลืมว่าเราจะมีเรื่อง heal สูง เพราะว่า regen เราอะ อ๋อเรามีเรื่องเกราะครับ เรามีเรื่องเกราะ Sun Armor เอ้าทำไมเรา เดี๋ยวนะฮิวไป7เองเหรอ ผมนึกว่ามันจะฮิวเยอะกว่านี้เว้ย แสดงว่ามันยังตีเราไม่เข้าเลยเนี่ย มันก็เลยไม่ได้เพิ่มฮิวขึ้นมา ส่วนเขาก็จะมีเรื่อง Ruby heal เอ้ย overheal ไม่ขึ้นด้วย ไหนดูบล็อกดิ แสดงว่าเขายังไม่ได้กินเลือดเราเท่าไหร่ มันก็เลยไม่ได้ทำหน้าที่ฮิวเท่าไหร่ ขอดูบล็อกนิดนึง บล็อกเราเยอะกว่าจาก Sun เอ้ยเขาเยอะกว่านิดนึง แต่ Sun Armor เราก็เยอะเว้ย อ๋อเขามีสองเกราะ โอ้เรื่อง luck อะไรเราเพิ่มเยอะอยู่แล้วครับ ไม่กลัว regen เราก็เพิ่มเยอะมาก แต่ไม่มีแวมไพร์ mana เนี่ย mana เราก็เพิ่มเยอะ spike เรามีนิดหน่อยแล้ว Empower เราเนี่ยเยอะนะครับ8 heat เราโอ้โห บานเลย ก็อย่างที่บอกอะว่า เล่น Pyromancer แม่ง ขี้โกง เก่ง ผมเล่นนี่ได้ละ ผมจะไปให้กับตัวที่ตีเร็วที่สุด เฮ้ยจริงๆ ไม่จำเป็นต้องตัวเร็วที่สุดนะว่ะ เราต้องเร่งความเร็วให้ตัวนี้มากกว่า แต่มันจะ use เรื่อง อ๋อ แต่เรา ผม เอ้ย เรามีสิทธิ์ที่จะ weapon บวก27ได้เหมือนกันนะเฮ้ย มีสิทธิ์นะครับ เป็นไปได้ แต่ว่ามันลุ้นอย่างเดียวก็คือเรื่อง spike เราไอ้เรื่องหนามสะท้อนเราอะ มันจะถึง7หรือเปล่า ถ้าเกิดถึง7เราก็จะแรงมาก combo นี้แม่งโหดจัดๆ เราจะเติมเข้าไปอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ ไม่รู้จะเล่นอะไรอะหมดแล้ว ผมอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวตะเกียงอะมันจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ครับ มาถึง22เลยนะ เจ้ากิงเกอร์เล่นได้ทันที spike ผมไม่ขึ้นเลยเห็นปะ spike ขึ้น1อย่างนี้เจ้านี่ไม่ได้เล่นแล้วล่ะ ก็เหมือนเดิม ก็ตีแรง พอฟื้นมาให้ผมตบต่อ ฟื้นมาก็ไม่กลัวครับ เดี๋ยวตบต่อ ฟื้นมากี่ทีก็ตบตบลงไปนอนเหมือนเดิม นี่แหละ วิธีที่เราชนะไอ้เจ้าฟินิกซ์ที่ผมโมโหมานานครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่ามันจะต้องเล่นอาชีพเดียวกันนี่แหละ อาชีพอื่นมันก็ชนะได้แต่มันยากไง Burning Torch เหรอที่เยอะ 255 เลยนะ แล้วก็ Obsidian 240เขาตีน้อยกว่าเราเยอะครับ เขาไปเล่นชุบชีวิตซะมาก ผมมี Empower 11 เรามี Heat ด้วยเราก็จะตีเร็วมากเห็นปะอาวุธเราแม่งตีเร็วสุดๆ เนี่ย 1.28 0.99 อันนี้ไม่นับดาบมันมีดมันยาวอยู่แล้ว เฮ้ย มีดมันนานอยู่แล้ว กิงเกอร์เราแค่ 1.56 ทุกอย่างแม่งเร็วไปหมดเลยอะ เราได้ฮิวอีก มา น่าจะเล่นได้อีกทีนึงครับ ก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้เจ้านี่เลยนะ เนี่ย ผมต้องการความเร็ว ในการปั๊ม stat <laughs> เต็ม ไม่รู้เล่นอะไรวะ อันนี้ไหมล่ะ11เอาได้นะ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 ไม่มีปัญหานะเฮ้ย แต่ถ้าเกิดผมเล่นอีกเจ้านี่ก็จะไม่ได้เล่น ช่างแม่ง เอาไงดีวะ ผมจะไม่เล่นดีวะ เฮ้ยแค่2เองไม่เป็นไรมั้ง แล้วไอ้ตรงดาวนี่มันก็ไม่ได้อะไรด้วยครับ มันแค่ว่าทำให้ item เร็วขึ้น 10%แค่นั้นเอง เออ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย ไม่มีก็ไม่เป็นไร มาเรามาดูกันว่าตะเกียงอาดิน 2 อันจะช่วยให้เรา ทำ damage ตัวนี้ได้ 27 เลยหรือเปล่าครับ โอ้โห แต่มันไม่ถึงมันจะตายก่อนนะดิฝั่งนู้นอะ ดูดิหนามผมยังไม่7อ่ะเอ้ยมีสิทธินะมีสิทธิ์เล่นได้นะเฮ้ยแต่เขาก็ไม่กระจอกนะเว้ยเฮ้ยทุกคนเขาไม่กระจอกเลยครับ นั่นไง7แล้วครับ พอ7ปุ๊บ มันจะมอบเอ้ยแต่ตัวอื่นต้องได้ถึงด้วยนี่หว่าเอ้ยตัวอื่นผมถึงหมดปะ อ๋อผมไม่มีเกาะ เกาะ7ไม่มี แต่อย่างอื่นเรามีครบ อารักเราก็ได้7เราขาดเกาะโอ้โหเราขาดเกาะก่อนว่ะ แต่เราโหดกว่าอยู่ดี เฮ้ยเนี่ยผมขอดูนิดนึงนะครับว่า ตัวเนี้ยมันเพิ่มให้หรือเปล่า เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมันเพิ่มตัวนี้มันต้องไปไกลแล้วนะมันต้องเป็น50แล้วอะ จินนี่ โอ้เราเร็วมากเว้ยดูดิสีเราแม่งใหญ่มากเลยอะ เราแม่งเร็วจี๊ดเลยอะกิงเกอร์แม่งขี้โกงมากถ้าเกิดไม่มีกิงเกอร์ผมสู้ไม่ได้แล้ว โชคดีนะที่ผมได้กิงเกอร์พอดี จินนี่ผมไม่ได้เพิ่ม24 damage ไม่มีนะครับ ไม่มีจินนี่ไม่ได้เพิ่ม แต่มันเพิ่ม stat นุ้นนี้ให้แต่เราไอ้นี่หมดก่อนไอ้เกราะเราหมดก่อนเลยไม่ได้เล่นเลย ก็จะมีเรื่อง20 maximum health อ๋อมันเพิ่ม20 maximum health ให้เราอ๋อทุกครั้งเลยนี่หว่าโห มีหน้าหนึ่งโหด โอเคก็จบไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับก็คราวนี้ก็มาเล่นสาย Friendly Fire The Ginger ไปแล้วครับเจอกัน EP หน้าเจอกันครับ